สวัสดีทักทายเพื่อนๆในวันอาทิตย์ที่ หก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับในวันอาทิตย์นี้ฟุตบอลก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับวันนี้ผมคัดมาอยู่ ห้า คู่นะครับซึ่งทั้ง ห้า คู่ในวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กันที่ศึกพรีเมียร์ลีกทั้ง สี่ คู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเซาแธมป์ตันจะไปเยือนสเปอร์เบรนท์ฟอร์ดครับจะเจอกับเชลซีนะฟูแล่มวันนี้จะทำบิ๊กแมตช์กับลิเวอร์พูลนะฮะแล้วก็บิ๊กแมตช์ค่ำคืนในวันนี้นะครับจะเป็นศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะฮะจะเป็นแมนยูวันนี้จะเปิดบ้านรอเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็อีกหนึ่งคู่จากกัลโช่ เซเรียอานะครับก็เป็นคู่ใหญ่เหมือนกันนะครับจะเป็นโรม่านะครับเจอกับยูเวนตุสทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับ และเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนเลยนะครับสำหรับคู่แรกในวันนี้เราไปเริ่มกันที่คู่ของไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับวันนี้จะเปิดสนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของนักบุญเซาแธมป์ตัน คู่นี้จะเตะกันในเวลา สองทุ่มตรงนะครับเรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้ก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างสเปอร์ต่อที่ราคาลูกครึ่งนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่สเปอร์ต่อที่ราคาลูกครึ่งส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับสเปอร์รั้งอันดับที่ สิบสี่ แข่งไปแล้ว ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบเสมอ สี่ แพ้ไป สิบห้า เกมมีอยู่ สามสิบสี่ คะแนนนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับเซาแธมป์ตันอยู่อันดับที่ ยี่สิบ จมบอยของตารางนะครับแข่งไปแล้ว สามสิบ นัดชนะ สอง เสมอ สี่ แพ้ไป ยี่สิบสี่ เกมมีอยู่ สิบ คะแนนเพียงเท่านั้น ผลงาน Head to Head คู่นี้เจอกัน ห้า นัดหลังสุดก็เป็นสเปอร์นะเอาชนะไปได้ สอง นัดเสมอกัน สอง นัด แล้วก็เป็นฝั่งเซาแธมป์ตันเอาชนะไปได้ หนึ่ง นัด โดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมที่สเปอร์นะครับบุกไปเอาชนะเซาแธมป์ตันมาได้ด้วยสกอร์ ห้าประตูศูนย์เมื่อช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับสเปอร์นะครับชนะมาหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สเปอร์ไปแพ้กับฟูแล่มมาด้วยสกอร์สามประตูศูนย์ไปแพ้กับฟูแล่มมาด้วยสกอร์สองประตูศูนย์นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับเซาแธมป์ตันฟอร์มห้านัดหลังสุดเซาแธมป์ตันครับจากห้าเกมหลังสุดไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะครับเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เซาแธมป์ตันนะครับเปิดบ้านเสมอกับคริสตัลพาเลซได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมฝั่งสเปอร์คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับคาดว่าจะเป็นคริสเตียนโรเมโรจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนคาดว่าจะเป็นลูคัสเบิร์กวัลโรดิโกเบนเทนคูแล้วก็เจมส์แมกเดสันส่วนสามตัวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นซอนฮังมินโดมินิกโซรันเก้แล้วก็แบนนันจอห์นสันนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับเซาแธมป์ตันคาดว่าน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะเป็นแจ็คซีเฟนจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นฟิลดาวนะครับจะเล่นคู่กับเลสลี่โอโกชุกวูนะฮะส่วนคู่เพลย์เมเกอร์วันนี้คาดว่าจะเป็นคามาดินซูมาเน่จะสร้างสรรค์เกมร่วมกับมาติอุสฟันเดสตาเป้าคาดว่าจะใช้พรโอนาชู จะยืนค้ำหน้าในวันนี้นะครับเทียบจาก line up ก็แน่นอนครับถ้ามองจาก line up เนี่ยผมมองว่าฝั่งสเปอร์เจ้าบ้านเนี่ยก็ยังคงดูเหนือกว่าเซาแธมป์ตันทีมเยือนพอสมควรนะครับก็แน่นอนนะครับสเปอร์ชั่วโมงนี้ถือว่าเกมรุกก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่นะเนื่องจากผลงานของสเปอร์ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยได้เปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่สำหรับเกมรุกของสเปอร์ในช่วงหลัง แต่ว่าเซาแธมป์ตันเองครับเกมรับก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่เกมล่าสุดเซาแธมป์ตันก็ถือว่าแก้มือแก้เผ็ดมาได้นะหลังจากที่เปิดบ้านเสมอกับพาเลซได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูเรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ยเซาแธมป์ตันก็หลายๆคนเล่นกันได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะครับก็เรทเปิดมาในวันนี้เป็นสเปอร์ต่อที่ราคาลูกครึ่งนะยังไงซะผมก็ยังมองว่าจนแล้วจะรอดเก้าสิบนาทีนี้เนี่ยฝั่งสเปอร์จะเอาชนะเซาแธมป์ตันไปได้นะแต่ว่าสเปอร์เองก็ไม่ได้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีที่สุดเนี่ยทำให้เกมวันนี้ผมอ่านว่าสเปอร์นะครับจะประคองเก็บสามแต้มไว้ก่อนและเกมนี้ผมมองว่าทีมเยือนอย่างเซาแธมป์ตันจะบุกมาแพ้ไม่ขาดคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เซาแธมป์ตันจะบุกมาแพ้ไม่เกินหนึ่งเม็ดฟันธง เรามากันที่คู่ที่สองนะครับเรายังอยู่กันที่ศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์บลูเชลซีนะครับซึ่งคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนาม Gtech Community Stadium จะเตะกันในเวลา สองทุ่มตรงเรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเลทเปิดมาในวันนี้ก็เป็นทีมเยือนอย่างเชลซีต่อที่ราคาปอปานะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่เชลซีต่อที่ราคาปอปาส่วนผลงานในลีกของทั้งสองทีมนะครับฝั่งเบรนท์ฟอร์ดครับรั้งอันดับที่สิบเอ็ดแข่งไปแล้วสามสิบนัดนะฮะชนะสิบสองเสมอห้าแพ้ไปสิบสามเกมมีอยู่สี่สิบเอ็ดคะแนนเทียบกันกับฝั่งเชลซีที่รั้งอันดับที่หกแข่งไปแล้วยี่สิบเก้านัดชนะสิบสี่เสมอเจ็ดแพ้ไปแปดเกมมีอยู่สี่สิบเก้าคะแนนนะครับผลงาน head to head นะครับคู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดนะก็เป็นทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเอาชนะไปได้สองนัดเสมอกันสองนัดแล้วก็เป็นเชลซีเอาชนะไปได้หนึ่งนัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับเป็นเชลซีเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการเบรนท์ฟอร์ดชนะมาสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบรนท์ฟอร์ดนะฮะแพ้กับนิวคาสเซิลไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งส่วนฝั่งเชลซีฟอร์มห้านัดหลังสุดเชลซีนะครับชนะมาสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เชลซีนะครับแพ้กับอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์นะครับซึ่งความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดวันนี้คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะเป็นอีธานพินอกจากคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นวิทาริยาเนลนะจะเล่นคู่กับคริสเตียนนอร์การ์ดส่วนสามตัวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นเควินเชตมิเกลดัมกัดแล้วก็ไบอันเอมโบโมหน้าเป้าคาดว่าจะเป็นโยอันวิซ่าจะยืนค้ำหน้าในวันนี้ส่วนฝั่งเชลซีทีมเยือนคาดว่าน่าจะมันในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับคาดว่าจะเป็นเลวี่โควิลจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางครับคาดว่าจะเป็นโมเสสไคเซโดจะเล่นคู่กับเอนโซเฟร์นันเดสนะฮะส่วนสามตัวรุกวันนี้คาดว่ายังคงจะเป็นเจดอนซันโชโคพาเมอร์แล้วก็เปโดเนโตหน้าเป้าคาดว่าจะวางศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างนิโคลัสแจ็กสัน จะยืนค้ำหน้าในวันนี้นะครับถ้าเทียบจาก line up เนี่ยทั้งสองทีมก็มีดีที่แตกต่างกันนะครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดอันดับแรกนะก็มีดีที่จากการที่เบรนท์ฟอร์ดฤดูกาลนี้เล่นในบ้านและมีผลงานที่ดีนะครับเรียกได้ว่าขุมกำลังของเบรนท์ฟอร์ดชุดนี้ก็เป็นชุดผู้เล่นชุดจัดเต็มแล้วก็เป็นขุมกำลังที่ค่อนข้างจะลงตัวของทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดนะโดยเฉพาะตัวรุกอย่างเควินเชดไวอันเอมเบโมและรวมไปถึงโยอันวิซ่าที่ มีทีเด็ดที่ลูกของลูก counter attack นะครับส่วนฝั่งเชลซีก็แน่นอนครับมิดฟิลด์คู่กลางเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของเชลซีในชุดนี้เลยนะจะเป็นเอนโซ ฟ r นันเดสกับมาเซตคาเซโดแล้วก็อีกหนึ่งจุดอีกหนึ่งตัวนะที่เป็นเดอะแบกของเชลซีมาหลายนัดเลยนะครับก็จะเป็นโคพาลเมอร์นะถ้าเกมไหนครับโคพาลเมอร์แผงฤทธิ์หรือว่าโคพาลเมอร์เนี่ยฟอร์มดีนะผลงานของเชลซีก็จะดีด้วยอยู่ที่เบรนท์ฟอร์ดวันนี้จะรับมือกับโคพาลเมอร์ได้ไหมนะครับอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจครับก็จะเป็นเปโดเนโตนะที่ช่วงหลังถือว่ามีผลงานที่ดีกับเชลซีแล้วก็เป็นตัวริมเส้นที่ค่อนข้างจะจัดจ้านนะครับฉะนั้นวันนี้ต้องมาเจอกับเบรนท์ฟอร์ดที่มีลูกสวนกลับที่ค่อนข้างจะเป็นจุดอันตรายอยู่ผมมองว่าเชลซีวันนี้ก็จะประมาทไม่ได้ถึงแม้ว่าเชลซีก่อนหน้านี้ผลงานและฟอร์มการเล่นจะดูดีเป็นอย่างมากแต่ว่ามาในเกมล่าสุดก่อนเบรกทีมชาติเชลซีก็แพ้กับอาร์เซนอลไปนะส่วนฝั่งเบรนท์ฟอร์ดก็แพ้มาในเกมล่าสุดเหมือนกันนะครับเป็นการแพ้ให้กับนิวคาสเซิลนั่นก็ไม่แปลกนะถ้าสังเกตนะครับเบรนท์ฟอร์ดแพ้ให้กับทีมฟอร์มดีจริงๆจากห้านัดเนี่ยแพ้ไปสองทีมนะเป็นการแพ้กับแอสตันวิลล่าแล้วก็แพ้กับนิวคาสเซิลนะครับอีกหนึ่งจุดที่ต้องขยายเลยนะครับจุดนี้เนี่ยก็เป็นเกม head to head ที่เบรนท์ฟอร์ดเจอกับเชลซีทีไรนะครับเบรนท์ฟอร์ดมักจะทำผลงานได้ดีจริงๆนะครับจากห้าเกมนี้เนี่ยเบรนท์ฟอร์ดแพ้กับเชลซีไปแค่เกมเดียวแล้วก็ชนะได้ถึงสองเกมสังเกตนะจากห้าเกมหลังสุดที่เบรนท์ฟอร์ดเจอกับเชลซีนะเบรนท์ฟอร์ดทำเงินได้จากเชลซีได้ทั้งห้าเกมรวดเลยนะครับ ฉะนั้นครับจาก rate ราคาที่เปิดมาในวันนี้นะครับเป็นเชลซีต่อที่ราคาปอปานะส่วนตัวผมก็มองว่าวันนี้ ทั้งสองทีมน่าจะสูสีกันเป็นอย่างมากอยู่ที่ที่เด็ดที่ขาดใครจะดีกว่ากันนะแต่เกมนี้ผมมองว่าด้วยความที่เบรนท์ฟอร์ดได้เล่นในบ้านผมอ่านว่าวันนี้เบรนท์ฟอร์ดจะเอาอยู่คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดอย่างน้อยๆครับจะเปิดบ้านแชร์หนึ่งแต้มไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สามนะครับศึกพรีเมียร์ลีกคู่นี้ก็น่าสนใจเป็นอย่างมากนะจะเป็นคู่ของเจ้าสัวน้อยฟูแล่มจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับซึ่งคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามคาเวนคอตเชตจะเตะกันในเวลาสองทุ่มตรงนะครับ เรามาดู rate ราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับ rate เปิดมาในวันนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าทัพหงแดงจะต่อที่ราคาครึ่งควบลูกกับบางสำนักก็เป็นลิเวอร์พูลต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับส่วนราคาที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้นะครับราคาก็มาอยู่ที่ลิเวอร์พูลต่อที่ราคาครึ่งลูกผลงานบนตารางคะแนนนะครับฟูแล่มครับรั้งอันดับที่เก้าแข่งไปแล้วสามสิบนัดชนะสิบสองเสมอเก้าแพ้ไปเก้าเกมมีอยู่สี่สิบห้าคะแนนเทียบกันกับฝั่งลิเวอร์พูลที่อยู่อันดับที่หนึ่งนำจ่าฝูงตอนนี้ ลิเวอร์พูลแข่งไปแล้ว สามสิบ นัดนะครับชนะ ยี่สิบสอง เสมอ เจ็ด แพ้ไป หนึ่ง เกมมีอยู่ เจ็ดสิบสาม คะแนนนะครับผลงาน Head to Head นะครับคู่นี้เจอกัน ห้า นัดหลังสุดก็มักจะเป็นลิเวอร์พูลทำผลงานได้ดีกว่าจาก ห้า เกมหลังสุดที่ทั้ง สอง ทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับฝั่งฟูแล่มเนี่ยไม่เคยเอาชนะลิเวอร์พูลได้เลยเสมอกันไป สอง แล้วก็เป็นลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้ สาม นัดนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วเป็นลิเวอร์พูลนะฮะเปิดบ้านเสมอกับฟูแล่มไปด้วยสกอร์สองประตูสองนะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะครับห้านัดหลังสุดในฤดูกาลฟูแล่มครับชนะมาหนึ่งเสมอสองฟูแล่มครับชนะมาหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฟูแล่มนะครับแพ้กับอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งเทียบกันกับฝั่งลิเวอร์พูลที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดลิเวอร์พูลครับชนะมาสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์นะครับซึ่งความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับก็จะมีคาวินบาซี่จะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นซันเดอร์เบอร์เก้นะครับจะเล่นคู่กับซาซาลูคิดโดยที่สามตัวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นวินเลียนเอมิลสมิธโลแล้วก็อเล็กซ์อูบี้หน้าเป้าคาดว่าจะวางลาอูคิเมเนสจะยืนค้ำหน้าในวันนี้นะครับส่วนฝั่งลิเวอร์พูลคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับแนวรับก็จะเป็นเวอร์จิลฟันไดจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นอันกาเฟนแบกนะจะเล่นคู่กับอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์สามตัวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นหลุยส์ดิอาสโดมินิกโซบอสไลแล้วก็โมเมซาร่าหน้าเป้าคาดว่าจะวางโคดี้กักโปจะยืนค้ำหน้าในวันนี้นะครับเทียบจาก line up ก็ถือว่าทั้งสองทีมนะครับจัดผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับก็ดูทรงแล้วนะจาก line up เนี่ยดูเหมือนว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มเนี่ยผลงานช่วงหลังก็ค่อนข้างจะเอาแน่เอานอนไม่ได้เทียบกับลิเวอร์พูลที่ต้องการเน้นสามแต้มเพื่อที่จะปิด job คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปให้ได้ให้เร็วที่สุดฉะนั้นเนี่ยทุกๆเกมของลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกก็มีความหมายจริงๆนะครับบวกกับ head to head คู่นี้นะครับต้องยอมรับเลยว่าสถิติเนี่ยมันเทไปทางฝั่งลิเวอร์พูลนะจากห้านัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะฟูแล่มได้ถึงสามนัดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จากห้านัดหลังสุดที่เจอกันลิเวอร์พูลสามารถทำเงินได้จากฟูแล่มได้ถึงสี่เกมนะครับก็จาก rate ราคาที่เปิดมาตอนนี้เป็นลิเวอร์พูลต่อที่ราคาครึ่งลูกยังไงทราบผมก็ยังมองว่าทีเด็ดที่ขาดของลิเวอร์พูลยังคงดูดีกว่าถึงแม้ลิเวอร์พูลชุดนี้นะครับจะค่อนข้างจะล้าหรือว่าเป็นชุดหลักชุดลิเวอร์พูลชุดเดียวที่ได้ลงเล่นกันอย่างสม่ำเสมอแต่จากกำแพงครึ่งลูกที่เปิดมานะครับผมมองว่าวันนี้จะเป็นทัพหงแดงลิเวอร์พูลจะเอาชนะไปได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่หงแดงลิเวอร์พูลจะบุกมาเก็บสามแต้มไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สี่นะครับเรายังอยู่กันที่ศึกพรีเมียร์ลีกแต่ว่าคู่นี้เนี่ยก็จะเป็นศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับและก็จะเป็นบิ๊กแมตช์และไฮไลท์ประจำค่ำคืนในวันนี้เลยจะเป็นคู่ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งคู่นี้ก็จะเตะกันในเวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นซิตี้ทีมเยือนนะครับต่อที่ราคาครึ่งลูกก่อนที่ทุกๆสำนักราคาจะขยับลงมาที่ซิตี้ต่อที่ราคาปอปานะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็มาอยู่ที่ซิตี้ต่อที่ราคาปอปานะครับผลงานบนตารางคะแนนนะครับคู่นี้ครับก็เป็นฝั่งซิตี้นะผลงานดูดีกว่าแมนยูชัดเจนนะครับแมนยูครับอยู่อันดับที่สิบสามนะครับแข่งไปแล้วสามสิบนัดชนะสิบเสมอเจ็ดแพ้ไปสิบสามเกมมีอยู่สามสิบเจ็ดคะแนนเทียบกันกับฝั่งซิตี้ที่รั้งอันดับที่สี่แข่งไปแล้วสามสิบนัดชนะสิบห้าเสมอหกแพ้ไปเก้าเกมมีอยู่ห้าสิบเอ็ดคะแนนผลงาน head to head นะครับคู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดแมนยูครับเก็บชัยชนะไปได้สองนัดนะครับเสมอกันไปหนึ่งนัดแล้วก็เป็นซิตี้เก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันของทั้งสองทีมนะครับซิตี้ครับในเกมล่าสุดเจอกับแมนยูก็เจอกันเมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับเป็นฝั่งซิตี้เปิดบ้านแพ้กับแมนยูไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูสองส่วนฟอร์มการเล่นนะครับภาพรวมจากห้านัดหลังสุดนะครับฝั่งแมนยูเนี่ยชนะมาสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แมนยูนะเพิ่งแพ้กับฟอเรสต์มาด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ส่วนฝั่งซิตี้ฟอร์มห้านัดสุดช่วงหลังซิตี้ถือว่ากลับมาฟอร์มดีนะจากห้านัดเนี่ยซิตี้ชนะได้สามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูศูนย์นะครับซึ่งความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านแมนยูภายใต้การคุมทีมของลูเบนอาโมริมวันนี้คาดว่าแมนยูจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เช่นเดิมนะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นอังเดโอนาน่าแนวรับสามคนก็จะมีนุสแซมมาสโรวีแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็มัตไชเดลิกนะครับส่วนตรงกลางสี่คนเนี่ยวิงแบ็กฝั่งขวาก็จะเป็นแพทริกโดกูนะฝั่งซ้ายจะใช้เดียโก้ดาโลนะครับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นมานูเอลโกเต้จะเล่นคู่กับคริสเตียนเอริกเซน ตรงอีริกเซนเนี่ยก็ต้องดูกันว่าจะเป็นโอกาสของเมสันเมาส์หรือว่าอีริกเซนนะครับเนื่องจากเมสันเมาส์ก็ สลัดอาการบาดเจ็บหายไปแล้วนะแต่ว่ารูเบนอโมริมเนี่ยจะกล้าเสี่ยงลงเล่นเป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับตัวรุกสองตัวครับก็จะมีอาเรโดกานาโชนะครับจะสร้างสรรค์เกมกับบรูโน่เฟรนันเดสนะครับหน้าเป้าคาดว่าจะเป็นโอกาสของลาสมุสฮอยลุนจะยืนค้ำหน้าในวันนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ปกูเรล่าซึ่งวันนี้คาดว่าซิตี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นเซฟานออเตกาแนวรับสี่คนครับฝั่งขวาคาดว่าจะเป็นมาทิวส์นุนเยสนะฮะฝั่งซ้ายก็จะเป็นนิโก้โอเลลี่โดยที่คู่สนามนี้คาดว่าจะเป็นยอสโกกัวดิโอจะเล่นคู่กับลูเบนดิอาสมิดฟิลด์คู่กลางครับคาดว่าจะใช้นิโก้กอนซาเลสนะจะเล่นคู่กับอิไคกุดกันนะส่วนสามตัวรุกนี้คาดว่าจะเป็นซาวินโยฟิลโฟเดนแล้วก็เชลมี่โดกูหน้าเป้าก็คาดว่าจะเป็นโอมันมามุสจะยืนค้ำหน้าในวันนี้นะครับเทียบจาก line up ก็ถือว่าทั้งสองทีมก็แทบจะเป็นชุดผู้เล่นที่ดีสุดนะส่วนฝั่งซิตี้เนี่ยก็ต้องดูกันว่าวันนี้เนี่ยฮาแลนด์นะครับจะได้ยืนค้ำหน้าก่อนหรือเปล่าหรือว่า จะถอยมามูสมาเล่นเป็นตัวรุกแล้วก็เอาฮาเลนมายืนเป็นหน้าเป้านะครับต้องดู line up ก่อนเตะอีกครั้งว่าวันนี้เนี่ยเป๊ปจะจัดแบบไหนนะแต่คร่าวๆที่ line up ที่คาดการณ์ก็น่าจะประมาณนี้นะครับแน่นอนครับจากผลงานที่ผ่านมาช่วงหลังซิตี้กลับมาคืนฟอร์มเก่งจากสามนัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับมีเสมอไปหนึ่งแล้วก็ชนะมาติดต่อกันสองเกมส่วนทางกับแมนยูนะที่เพิ่งแพ้กับฟอเรสต์ไปในเกมล่าสุดเรียกได้ว่าเกมนี้ครับแมนยูเองก็ค่อนข้างจะปืนฝืนนะมีโอกาสค่อนข้างจะเยอะแต่แมนยูจบสกอร์คู่แข่งไม่ได้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนของแมนยูในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้นะครับก็ไม่แปลกนะครับที่เรทเปิดมายังคงจะเป็นซิตี้ต่อที่ราคาปปาถึงแม้ว่าราคามันจะไหลลงก็ตามแต่ผมก็ยังมองว่าศักยภาพของซิตี้ยังดูดีกว่าแมนยูเยอะนะครับซึ่งแมนยูชั่วโมงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ยังคงเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยนะฉะนั้นเรทเปิดมาเป็นซิตี้ต่อที่ราคาปากคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะบุกมาเฉือนชนะ ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ห้านะครับเรามาปิดท้ายกันที่ศึกกัลโช่ เซเรียอาในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างมาป้าแห่งกรุงโรมโรม่านะครับจะเปิดสนามสตาดิโอโอลิมปิกณกรุงโรมนะครับต้อนรับการมาเยือนของมาลายยูเวนตุสซึ่งคู่นี้ก็จะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างโรม่านะครับต่อที่ราคาปอปานะครับซึ่งราคาตอนนี้ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่โรม่าต่อที่ราคาปอปาผลงานบนตารางคะแนนนะครับโรม่ารั้งอันดับที่หกนะครับแข่งไปแล้วสามสิบนัดชนะสิบห้าเสมอเจ็ดแพ้ไปแปดเกมมีอยู่ห้าสิบสองคะแนนส่วนฝั่งยูเวนตุสอยู่อันดับที่ห้าแข่งไปแล้วสามสิบนัดชนะสิบสี่เสมอสิบสามแพ้ไปสามเกมมีอยู่ห้าสิบห้าคะแนนนะครับ สถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับโรม่าเอาชนะไปได้หนึ่งนัดยูเวนตุสเอาชนะไปได้หนึ่งนัดแล้วก็เสมอกันไปสามนัดซึ่งในเกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อช่วงกันยายนปีที่แล้วเป็นยูเวนตุสเปิดบ้านเสมอกับโรม่าไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์ก็จาก head to head นะคู่นี้ก็ถือว่าทั้งสองทีมกันนะครับก็ถือว่าทั้งสองทีมนี้เนี่ยค่อนข้างจะสูสีกันนะครับส่วนผลงานของฟอร์มการเล่นนะห้านัดหลังสุดในทุกรายการช่วงหลังโรม่าถือว่าฟอร์มดีมากๆเลยนะโรม่าชนะได้สี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โรม่านะครับบุกไปเอาชนะเลเช่มาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์เทียบกันกับฝั่งยูเวนตุสที่ฟอร์มก็กลับมามีทรงอีกครั้งหลังจากที่ก่อนนี้ยูเวนตุสก็มีแกว่งๆไปบ้างนะครับจากห้านัดยูเวนตุสชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ยูเวนตุสเปิดบ้านเอาชนะเจนัวไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ก็ถ้าเทียบจากฟอร์มกันเล่นเนี่ยแน่นอนครับดูช่วงหลังเนี่ยโรม่าดูดีกว่าค่อนข้างจะเยอะนะซึ่งถ้าเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากทางฝั่งโรม่าวันนี้ครับโรม่าก็จะมีแมตต์ฮุมเมลนะครับจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นเลอันโดเปราเดสนะจะเล่นคู่กับมานูโคเน่นะครับ ส่วนคู่ playmaker วันนี้คาดว่าจะเป็นโลเรนโซเปเยกินีจะสร้างสรรค์เกมร่วมกับมาเทสโซเร่นะครับนาเปาก็คาดว่าจะเป็นอาเตมดอบบิกจะยืนค้ำหน้าในวันนี้ ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับยูเวนตุสก็จะมีเลลอยเคลลี่นะครับจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นมาเนโลคาเตลลี่จะเล่นคู่กับเคฟเฟนตูรามตัวสร้างสรรค์เกมสองตัวนะครับก็จะเป็นเชิญคุปเมเนอร์ จะปั้นเกมร่วมกับคีนันเยนดิสนาเปาก็คาดว่าจะวางดูซานวลาวิชจะยืนค้ำหน้าในวันนี้นะครับเทียบจาก line up ผมก็มองว่าทั้งสองทีมก็ค่อนข้างจะสูสีกันนะครับอย่างที่บอกครับผลงานที่ผ่านมาโรม่าดูดีกว่านะแต่ว่ายูเวนตุสเองก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ผลงานฤดูกาลนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับเทียบจากผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยสังเกตนะครับโรม่ามีเกมในบ้านค่อนข้างจะดีนะจากสิบห้านัดโรม่าชนะได้ถึงสิบนัดเสมอหนึ่งก็แพ้ไปที่สี่เกมนะครับแต่ว่ายูเวนตุสเองก็มีเกมเยือนฤดูกาลนี้ถือว่าค่อนข้างจะยอดเยี่ยมนะจากสิบสี่นัดนะชนะได้หกสิบหกแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่สองเกมนะครับจากเลยราคาที่เปิดมาเป็นโรม่าต่อที่ราคาเปล่าๆผมมองว่าวันนี้ยูเวนตุสก็ยังมีดีเหมือนกันบวกกับ Head to Head จะเห็นชัดว่าทั้งสองทีมสองเกมหลังสุดเสมอมาด้วยกันทั้งสองเกมรวดเลยนะครับฉะนั้นเรทเปิดมาเป็นโรม่าต่อที่ราคาเปล่าๆคู่นี้ผมมองว่าฝั่งทีมเยือนอย่างยูเวนตุสจะเอาอยู่ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่มาลายยูเวนตุสอย่างน้อยๆครับจะบุกมาแบ่งหนึ่งแต้มออกไปได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับห้าคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้งห้าคู่ในวันนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์บอกกันเลยนะครับและทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้ผมจะสรุปอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับสเปอร์กับเซาแธมป์ตันคู่นี้เรทเปิดมาเป็นสเปอร์ต่อที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เซาแธมป์ตันคู่ที่สองเบรนท์ฟอร์ดกับเชลซีคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเชลซีทีมเยือนต่อที่ราคาปอปาคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เบรนท์ฟอร์ดคู่ที่สามครับฟูแล่มกับลิเวอร์พูลคู่นี้เรทเปิดมาเป็นลิเวอร์พูลต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ลิเวอร์พูลคู่ที่สี่แมนยูกับแมนซิตี้คู่นี้เรทเปิดมาเป็นซิตี้ต่อที่ราคาปอปาคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ซิตี้และคู่ที่ห้าโรม่ากับยูเวนตุสคู่นี้เรทเปิดมาเป็นโรม่าต่อที่ราคาปอปาคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ยูเวนตุส กับผมจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้าน ก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดส่งกันได้สำหรับวันนี้ผมจอยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ